อุ้ยอุ้ยมันคือรูปคนนี่ เดี๋ยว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 ถือดีๆครับนี่นี่นี่มาเบิ่งในกล่องผมเอา เดี๋ยวเดี๋ยวถือดีๆนี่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 เอาให้เบิ่งนี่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 ครับนี่
มันก็ดีแล้วมัน
คือเลย
คือนี่นี่
จะใช้ยังจะใช้ยัง
นี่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 
เป็นเลย
เป็นรูปโอ้เป็นรูปคือพระนี่ เอาอีหลีอีหลี
แต่ไม่เอาเบิ่ง
นี่นี่มาเบิ่งครับมาเบิ่งในโทรศัพท์นี่ นี่เป็นรูปปูเลยนี่เจ้า
โอ้โอ้เออ
นี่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 เอา
มันเป็นรูปพระด้วยเด้อนะ
รูปพระเลยครับนี่
จำหนากล้องนี่
นี่เนาะ
แม่นครับ
นี่
อ่ะมื้อเจ้าเห็นข่อยบ่เห็นเลยข่อยผู้ถือนี่
เออเดี๋ยวให้พวกมันจับไปเจ้าของ
พระรูปพระนี่ นี่เนาะ
เห็นรูปพระ
นี่ชัดเจนบ่
โอ้ชัดเจนก็ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นเนาะ
แม่น
นี่
ผมมึงเลขตัวนี้
นี่อยู่หน้าศาลปูขาวนี่ นี่นี่เป็นรูปพระเลยนะเบิ้งเบิ้งนี่มันคักบ่เนี่ยเอานี่ฮะเป็นเลขหยังเอา
หันแล้วเปลี่ยนแล้ว
หันไปแห้งเออตรงๆแบบนี้
บ่ตรงบ่ตรง
เอายื่นทั้งพี่ยื่นหันหนาพี่หันหนาพี่เอาหันหนาพี่เอา เออเออนั่นอีหลีเอาไม้เออมันจะว่าย้อนแสงนั่นเอามาเบิ้งครับมาเบิ้ง นี่
จับเล่นไปทั่วเลย
เอาไม่มันจริงเป็นเหมือนกุมารนี่ผมว่า
มันบ่เป็นเลขผมเนาะ
มันบอกเป็นเหล็กเป็นคนเลยเป็นคนยื่นอยู่เลย
ผมว่ามันเหลื่อมตาจะได้พวกผมว่า
เออ
ฮะ
เหลื่อมตา
มันบ่เหลือตาอย่างไหน
คือบอกเอา
แสงหลาย
ให้มูเจ้าเบิ่งเอา นี่ คือกุมารน่ะ เออ ผมเห็นเป็นหนทางใต้เห็นเป็นเลข
บ่ทันพ่อบ่ดีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่31นี่31นี่นี่นี่ทางใต้นี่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  นี่
เนาะมันคือเป็นรูปคนเนาะ
เออคือลูกคนเนี่ยนี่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 เจ้าเห็นเลขหยังเห็นเลขหยัง
เขาเนี่ยครับ
ฮะบอกแน่
เห็นสาม
สาม
จ้ะ
สามหยัง
7หรือเปล่า 37หรือ38นี่แหละค่ะ
บ่37กับ38เดี๋ยวเอาไม้ซะนะเอ้าบ่37 กับ38
บ่ ผมเมื่อยมือเราไอ้นี่7 7 9บ่2กับ1บ่
อันนี้สาม
สามผมเห็นสามสามหนึ่ง
แต่เนี่ย เป็นเลขแปด
ผมเห็น31หรือ37นี่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวให้ FC ผมเบิ่งเอาเองดีกว่า
ตัวว่าผมเห็นเป็น
เดี๋ยวผมขอเบิ่งอีกเทื่อเดียวเทื่อเดียว
จับเอาจับเอา
บ่นี่นี่ขออีกเทื่อนึงเอานี่นี่นี่เลขสามนี่
จ้า
นี่เลขสามแต่ทั้งเครื่องนี่เป็นคนเนาะ
จ้า
นี่นี่เลขสามนี่ นี่เลข
ปูอันนี้ให้ชัดๆ
สาธุสัตว์ปูสัตว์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 
โทรศัพท์บ่ได้เอาโทรศัพท์
สาธุเด้อปูเด้อสาธุเด้อ สาธุสาธุ สาธุเด้อปูเด้อนี่นี่เหมือนกันกับนี่เลยนี่เหมือนกันรูปกับรูปปูเลยนี่ เหมือนกันเป๊ะเลย
บ่แล้ว พุ่นได้
ไอ้เห็นแล้วบ่
เห็นชัดบ่
เห็นชัดบ่ รูปคนเลยแล้ว
รูปคนเลย รูป
ครับ รูปกุมารเนาะ
จ้า
เป็นรูปกุมารเลย เออ
แม่น เป็นกุมาร
อยู่นี่
แบบนี้บ่
อยู่ในกกไม้นี่ ไผ สาธุ สาธุ เอาปล่อยเพิ่นไปเด้อ เขาอยู่หม่องเก่า เอาไปอยู่หม่องเก่า ไปอยู่หม่องเก่า สาธุ สาธุ อยู่หม่องเก่าเด้อ ดูเลยนี่ เหมือนกันเป๊ะเลย
บ่แล้ว พุ่นได้แต่